ตอนนี้ครับเราอยู่กับนักศึกษาแผนกช่างไฟฟ้ากำลัง ชื่ออะไรครับ
กำลังทำอะไร
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรวะครับ
ไม่บอกครับ
มันไม่บอกชื่อครับ ตอนนี้มันกำลังใช้ ใช้อะไรอ่ะ
ทีมครับ
ใช้ครีมครับกำลังทุบทุบทุบพัดลมที่ชาวบ้านบนเกาะหมากนะครับกำลังเอามาให้มันซ่อมนะครับ แล้วเขาก็ไว้ใจนะครับ ว่ามันจะซ่อมได้ ซ่อมได้ไหมครับ
ไม่รู้ครับ
ยังไม่รู้นะครับ
แล้วแต่ชะตากรรม
แล้วก็ยังมีนักศึกษาอีกสองสามสี่คนนะครับ พร้อมกับอาจารย์หนึ่งท่านนะครับ คืออาจารย์มันลบนะครับอย่าไปเล่นกับเขาครับเขาแก่แล้ว กลับมาที่ไอ้ตัวเดิมครับ คุณคิดว่างานนี้จะเสร็จเมื่อไหร่ครับ
ดึกๆครับ
ดึกๆครับ แต่ว่าเรามีเวลาถึงแค่สี่โมงใช่ไหมครับ แล้วถ้าสี่โมงไม่เสร็จเราจะทำไงครับ
เก็บไว้ก่อนครับ
เก็บไว้ก่อนนะครับ เราอยู่ที่นี่มากี่เดือนแล้วครับ
นานพอสมควรแล้วครับ
เขาฟังเขาฟังภาษาไทยไม่เข้าใจครับ เราถามว่าอยู่มากี่เดือนแล้วครับ เขาตอบว่านานเท่าไหร่แล้วนะ ลืม
ไม่รู้อาจารย์
ไม่รู้นะครับ
อาจารย์หูเพี้ยนแล้ว
หูเพี้ยนอีกแล้วครับ อันนี้เป็นพัดลมยี่ห้ออะไรครับ Honda อะไรนะครับ อะไรนะครับ Honda ครับ สองคนนี้เขามาจากห้องเดียวกันนะครับ เขาจะไม่มีใครครบครับ ตอนนี้เขากำลังใช้ประแจนะครับ ในการฮะประแจเหรอครับเนี่ย เรียกว่าประแจเหรอครับเนี่ย และเทสกรู ไม่ใช่สสมึงนะครับ เป็นสกรู แล้วก็หมุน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 ซ้ายเนี่ย เข้าหรือออกครับ
ออกครับ
ออกครับ แล้วหมุนขวาครับ
เข้าครับ
แล้วถ้าเวียนครบสามรอบแล้วครับ
เผาเลยครับ
เผาแล้วนะครับ ถูกต้องครับ รู้สึกไงครับตอนที่
จานกล้าเล่นนะ
ฝั่งนู้นนะครับ
มีไอ้ชุดทำปลาไอ้ชุดไปทำปลาอีกชุดหนึ่งกำลังทำปลาอยู่
ทำปลา ทำปลาอยู่ไหนครับต่อแต่นะครับ
มันสนุกมันไปล้างหม้อไอ้ชุดไอ้สุก